เรามาต่อกันเลยค่ะที่รถมือ 2 AMG Used Car สภาพสวยๆนะคะจาก AMG ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Lexus GS250 ค่ะ เป็นเครื่อง 2005 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี 2012 ค่ะ ต้องบอกว่าสภาพด้านนอกสวยงาม แล้วก็ด้านในก็สวยงามดูดีไซน์ของเขานะคะ ก็คือต้องบอกว่ารถมันก็มีการใช้งานเนาะคันนี้จะมีสภาพการใช้งานมากกว่าคลิปที่แล้วที่เราถ่ายกันไปก็คือเบนลี่นะคะอ่ะมาดูกันรอบๆคัน ก็คือเอาออกไปขับก็จริงๆเก็บอีกนิดหน่อยก็คือดูสวยเลยนะคะ แต่ว่าเราขายกันสภาพจริงแบบนี้เลยนะ ล้อคันนี้นะคะเป็นล้อ 19 นิ้ว ตัวนี้เป็นล้ออพอลโลที่ใส่ไว้อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านใน ด้านในของคันนี้เนี่ยก็จะมีสีที่โดดเด่นนะ ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรออกสีอิฐๆนะ น้ำตาลแดงๆนิดนึงนะคะ ก็สวยสีสวยมากๆนะคะ แล้วก็การขับของคันนี้ต้องบอกว่ารินเคยขับคันนี้จริง ๆ มาก่อนนะ แล้วก็คือขับดีมากๆนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในก่อน นี่เขียน Lexus ชัดเจน
Wow.
เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ได้มาลองดูรถคันจริงอ่ะยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลย นี่มันรถ 2012 นะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ก็สภาพตามการใช้งานนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของ มีที่วางแก้วนะคะ ต่างๆ นานา ตรงกลางจะเป็นแบบตัวสไลด์เก็บของ นี่สไลด์เป็น 2 ชั้นนะคะ จะเป็นถาดกำมะหยี่ก่อน คันนี้พอเข้ามาอย่างที่บอกว่ายังได้กลิ่นความแบบใหม่อยู่อะเราก็รู้สึกว่า รถมันก็ดูไม่เก่าขนาดนั้นนะ แต่โอเคมันก็จะมีร่องรอยอารยธรรมนะคะ ของการใช้งานมาแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นรถปี 2012 นะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ของคันนี้ก็มีนี่ด้วย มีซันรูฟค่ะ สวยงามมาก เปิดปิดตรงนี้ได้เลย อ๋อ มีให้เปิดสองแบบ เราเล่นมุก มีสองฝั่งนะคะทุกคน อันนี้เปิดให้สุดได้เลยนะคะ ก็เพิ่มความ luxury นะคะกับตัว Sunroof นะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลแบบเหมือนหนังๆนะคะ นี่เป็นหนังแหละ แล้วก็หัวเกียร์ก็จะเป็นหนังนะคะ Set Memory Seat นะคะได้ถึง 3 ที่เลยคันนี้ คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,090,000 บาท คุณได้ Lexus ไปเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นรถปี 2012 แต่ราคานี้กับสภาพรถนี้รินว่าคุ้มนะคะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ AMG Auto Sales เหม่งจ๋ายค่ะ